สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับผม สวัสดีวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ครับผม มื้อนี้สาวน้อยบ่าวบาททำงานคือเก่าครับพี่น้อง ท่ามกลางอากาศมืดครึ้มครับผม อันนี้ก็ขึ้นต้นแรกครับพี่น้อง ห้อยไว้อยู่ครับพุ่นสองยามครับผม เดี๋ยวบ่าวบาทก็สิได้เอามาใส่ลังเลยครับ หลังจากที่ขึ้นประมาณเกือบชั่วโมงครับ ต้นหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนแฮงเด้อครับเด้อ ไปครับ เดี๋ยวมังคุดมาใส่ลังกันดีกว่าครับผม อู้ หนักแท้ พี่น้อง ดูกันจะจะครับผม ช่วงนี้ก็กินยาแก้ไอแหละเด้อครับเด้อ หวัดลงคอครับพี่น้อง ฝนตกดุ
โอ้ มีพิษด้วย
หน่วยดำเขาก็แยกออกเด้อครับเด้อ ลงมาเที่ยวนี้เกือบเต็มลังครับ
หน่วยนี้ก่อน แม่นบ่วะ บ่น่าแม่นดอกนี่ แม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่น
มันได้อยู่นี่เส้นนี่
มองนั้นนี่นะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ มันเป็นเส้นจังซี่ก็ได้
เอ้ย แต่มันก็สายเลือดเนาะ
นี่เด้ เอา สองหน่วยนี่แหละ
เบิ่งนำกับเช็คนำ
บ่ได้
ตัวนี้ไม่ได้ ยังไม่มีสายเลือดเลย
เก็บไว้
กำลังแต่หนึ่งลังเด้อพี่น้องเอ้ย
มาได้หนึ่งลังเลยแต่กู ยังไม่ได้เลย เป็นเส้นไปสิ
ไปหลุนกันต่อครับ
ติดยาสูบไปสิเขา บ่อันนี้บ่แคนเซิล มันบ่คือ TikTok ได้ TikTok อ้วนน้อยๆนี่เรียบร้อย ช่องบินเลย
โอ้หน่วยงามอยู่เลย
เดี๋ยวต้องอย่างหนึ่งเด้อหน่อยหน่อย
ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นกับบ่แล้วครับผม ฝนตกหนักเลยครับช่วงนี้ เฮ็ดจังไดอีกเนาะบัดนี้เนาะเขาโฮมอีกกันบ่ ตกหนักคักเลยครับ เบิ่งสภาพแต่ละคนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีบอนแห้งครับในร่างกายนี่
เดี๋ยวแค่นี้
เปียกอย่างเงี้ยเปียกหนัก มื้อนี้ก็มีไข้เลยครับพี่น้องเอ้ยตันจมูกเลย ถือฝนซุมือซุมือโพดครับ
หน่อยเป็นลูกตกไซส์ ขายภายในประเทศ แต่ถ้าลูกใหญ่ๆส่งออกนอกครับ เปิดไหลอยู่บ่
ถ้าหน่วยใหญ่ซ้ำบักพร้าวนั่นก็ เอาไว้เอาเลขเด้อพี่น้องไว้ลงเอาเลข
โอ้อีกสองยามก็ได้ สามลังแล้วแหละ ไปลุยต่อ
เพื่อสิได้แต่ละยามพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ได้สามลังก็ถือว่าบุญหัวพะยะค่ะ
ไป
โอ้ย
หน่วยดำมีแต่หน่วยใหญ่เด้อครับนี่ ลูกโตๆทั้งนั้นเลย บ่เต็มลังพอเทื่อพี่น้องเอ้ย ซิมมันก่อน แซ่บบ่ หวานเจี๊ยบ สรุปยอดมื้อนี้เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สุดๆแล้วครับ ฝนก็ตก ต้นก็ลื่นครับผม มื้อนี้ก็ได้4ลังนี่แหละครับ ซ้ำที่เห็นเลยครับพี่น้อง4ลัง น่าสิบ่ถึงร้อยแล้วครับก็สิขาดแน่น้อยๆอยู่ดอก อีกเจ้าหนึ่งก็ได้3ลังครึ่งแล้วเด้อครับเพิ่นก็น่าสิได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอปิดคลิปไปเลยครับเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้าสาวน้อยลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ